ง่วงกันไหมครับ คลิปที่แล้ว สามสิบ นาทีครึ่งชั่วโมง จริงๆผมไม่อยากอัดต่อแล้ว เพราะว่ามันครึ่งชั่วโมง คิดว่าน่าจะพักกันบ้างก็เลยหยุดคลิปไว้ตรงนั้น อันนี้ต่อจากเป็นเรื่องต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นการใช้ปุ่ม Up กับปุ่มปุ่ม Back นะฮะ ต้องต้องดูคลิปที่แล้วมาก่อนนะ แล้วมาต่อปุ่ม Up กับปุ่ม Back ตรงนี้นะครับ การสร้าง shortcut แล้วก็ปุ่ม Up ปุ่ม Back Shortcut คืออะไร ไฟล์คืออะไร Folder คืออะไร วันนี้เราจะแยกออกแล้วนะฮะ Shortcut เอาไฟล์ก่อน Folder ก่อนเอาไฟล์ ไฟล์ในนี้ไม่มีไฟล์เลย เดี๋ยวผมไปหาไฟล์มาก่อน ไฟล์ ไฟล์ นี่นะ ไฟล์ อ่า อันนี้คือไฟล์ครับ คือไฟล์ อันนี้คือ shortcut นี่ก็ shortcut นี่ก็ shortcut นี่คือไฟล์ ดูยังไง นี่คือ shortcut shortcut ครับจะมีลูกศรอย่างนี้ ลูกศร นี่ครับ ปุ่มจะมีลูกศรอย่างนี้ แสดงว่าเป็น shortcut อันนี้คือไฟล์ shortcut มันเป็น มันเป็นตัวที่สำหรับ เป็นไอคอนสร้างมาเพื่อวิ่งไปเปิดไฟล์ ไฟล์จะไม่มีไม่มีลูกศรนะครับ ไม่มี shortcut ส่วน Folder จะเป็นสีเหลืองๆ ถ้าเปิดเข้าไปใน Folder เนี่ย มันคือแฟ้มอะฮะ ถ้าเปิดเข้าไปใน Folder ก็จะพบไฟล์หรือพบ Folder อยู่ข้างในนะฮะ เปิดเข้าไป Folder หรืออาจจะเปิดเข้าไปแล้วเป็น Folder ว่างๆก็ได้นะครับ อันนี้คือ Folder ไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ แต่ shortcut จะมีเนี่ย จะมี มีลูกศร มีลูกศรชี้อย่างนี้นะ shortcut คราวนี้ shortcut shortcut มันเป็น มันเป็นตัวเปิดไฟล์แบบด่วนอ่ะอย่างนี้ครับ ผมเก็บไฟล์เอกสารไว้ใน Folder สอนออนไลน์ใช่ไหม ถ้าผมจะเปิดไฟล์เอกสารผม ผมต้องเปิดนี่ File Explorer ขึ้นมา ผมกดไปที่ Document ผมกดไปที่สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ดับเบิลคลิกด้วยนะตรงนี้ กึ๊กกึ๊กอ่า ผมถึงจะเปิดไฟล์เอกสาร Word ของผมได้นะครับ ถ้าผมต้องการที่จะวางไฟล์เนี้ยเอาไว้บนเดสก์ท็อปนะฮะ เอาไว้บนเดสก์ท็อป โดย โดยที่ว่าสร้าง shortcut ขึ้นมาเพื่อวิ่งไปหาเอกสารผมนะ ผมทำได้โดยการคลิกขวาที่เอกสาร แล้วก็บอกว่า send to ครับ แล้วก็ desktop ก็คือ send ไอไฟล์เนี้ย send ไปที่ desktop หรือวงเล็บว่า create shortcut คือสร้าง shortcut ขึ้นมา พอกดสร้าง shortcut ขึ้นมาก็จะมีเนี่ยฮะจึ๊ก มีเป็น shortcut ตัวนี้ถ้าเกิดผมเปิดดับเบิลคลิกไฟล์นี้นะครับ มันไม่ไฟล์นะ มันเป็น shortcut มันคือไฟล์นั่นแหละ แต่เป็นไฟล์ shortcut เปิดออกมาครับกึกกึกมันจะไปเปิดไฟล์เอกสาร Word ถ้าผมพิมพ์แก้นะลองพิมพ์แก้ไขดูนะ อ่า แล้วผมกด save ครับ แล้วปิด ไฟล์ที่อยู่ที่ที่อยู่ที่ Document นะครับ มันก็จะถูกบันทึกด้วยนะฮะนะคราวนี้ผมลองไปเปิดดูจาก ไปเปิดดูไฟล์จากจากที่ผมเก็บไว้ใน Document นะครับ เปิดโปรแกรม File Explorer ออกมานะ คลิกเดียว แล้วก็ Document แล้วก็สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ดับเบิลคลิกออกมา ตัวนี้นะครับ เอกสารของฉันลองเปิดดูครับ จะพบที่ผมพิมพ์เพิ่มเข้าไปนะสรุปว่าเราเปิด shortcut ตัวนี้เท่ากับมันจะไปเรียกเรียกเรียกไฟล์ตัวนี้ออกมา ตัวนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไฟล์ตัวจริงนะ มันเป็นไฟล์ shortcut มันเป็น shortcut นะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเราลบ shortcut ตัวนี้ออกไป ไฟล์นี้ยังอยู่ครับ ลบผมกด delete นะฮะปุ๊บ ไฟล์นี้ยังอยู่ไม่หายไปไหนนะฮะ โอเคนะ คราวนี้นี่เป็นการสร้าง shortcut หรือผมจะสร้าง จะสร้างโฟลเดอร์ shortcut ก็ได้นะ เปิด File Explorer ออกมานะครับ แล้วก็มาที่ Document นะครับ เนี่ยโฟลเดอร์นี้ครับ ผมจะทำเป็น shortcut มาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ คลิกขวาที่สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ คือผมจะบอกว่าจะสั่งให้มันสร้าง shortcut จากไอ้ตัวนี้นะครับ ก็คลิกขวาเรียกเมนูออกมาปึ๊บอ่าแล้วก็ send to ครับเหมือนเดิม send to send to อะไร send to desktop วงเล็บ create shortcut ปุ๊บก็จะมีหน้าตาเหมือนโฟลเดอร์ แล้วก็มีเนี่ยครับ มันเพื่อบอกให้ดูว่าไอ้เนี่ยมันเป็น shortcut นะคุณ ดังนั้นถ้าเกิดเปิดโปรแกรมเปิดเปิด shortcut นี้ขึ้นมา มันจะไปเปิดโฟลเดอร์ครับ มันไม่เปิดไฟล์กึกกึกเปิดโฟลเดอร์เนี่ยสอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ขึ้นมานะ ก็เลยได้โฟลเดอร์ ก็เปิดขึ้นมาแล้วเราก็เลือกเปิดไฟล์ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์จะสร้าง shortcut ให้กับโฟลเดอร์หรือกับไฟล์ก็ได้นะครับ คราวนี้ พอ เรารู้จักโฟลเดอร์ กับเรารู้จัก shortcut แล้วนะครับ ผมจะลองไปสร้าง shortcut จากตำแหน่งอื่นบ้าง อันนี้ ผมผมสร้าง shortcut จากใน Document นะ ใน Document แล้วก็ในในโฟลเดอร์สอนคอมพิวเตอร์ ออนไลน์ คราวนี้ผมไปสร้างที่อื่นบ้าง จำได้ไหมผมเคย สร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ Drive D ในคอมพิวเตอร์ผมนะครับ นี่ฮะ Drive D เปิด Drive D ขึ้นมานะครับ ผมมีสอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์เนี่ย ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเนี่ย ผมมีจดหมายสมัครงานจำได้ไหม ข้างในเป็น จดหมายสมัครงานเนี่ย ผมจะสร้าง shortcut ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้วางอยู่บนเดสก์ท็อป คลิกขวาที่จดหมายสมัครสมัครงานนะครับ ไม่จะไปคลิกคลิกขวาที่อื่นนะฮะ ต้องคลิกขวาบนนี้เลยเพื่อจะบอกว่าฉันขอทำสั่งไอ้เจ้าตัวเนี้ย สั่งไอ้เจ้าไฟล์จดหมายสมัครงานเนี่ยแล้วก็ send to อ่า send อะไร send เนี่ย desktop วงเล็บ create shortcut ก็จะมี shortcut ขึ้นมานะฮะ เวลาผมจะเปิดเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาผมก็ดับเบิลคลิกกึกกึก เราก็สามารถแก้ไข อันนี้มีลงชื่อเดี๋ยวผม ใส่ สี ใส่ตัวตัวเข้ม ให้มันหน่อยหนึ่งนะจะได้ดูว่ามีการแก้ไขนะ แล้วก็ใส่สีตัวอักษร อ่า กด save ครับแก้ไขเรียบร้อย เนี่ยตอนเนี้ย ถ้าเกิดผมเปิด shortcut ตัวนี้ขึ้นมาผมก็เท่ากับมันแก้ไข แก้ไข เนี่ยแก้ไขไฟล์ไฟล์ที่เก็บอยู่ที่นี่ นะ หรือผมจะสร้าง สร้าง shortcut folder ก็ได้นะครับ ผมเปิดโปรแกรม File Explorer นะฮะ ไปที่ Drive D ไปที่นี่ครับ ไอสอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์เนี่ยที่อยู่ที่ Drive D เนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้าง shortcut ออกมาโดยคลิกขวา Send to Desktop วงเล็บ Create Shortcut นี่ได้มาแล้ว สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ Create Shortcut ตัวนี้เป็น พอเอาเมาส์มาชี้อะครับ มันจะขึ้น Location สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์อยู่ Drive D นะฮะ ส่วนตัวนี้สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ แต่อยู่ใน อยู่ใน Document นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม สอนคอมพิวเตอร์วงออนไลน์วงเล็บ C colon backslash users backslash administrator backslash document อยู่คนละที่กัน ผมดับเบิลคลิกตัวนี้ออกมาครับ ก็จะเป็นจดหมายสมัครงานที่เป็น จดหมายสมัครงาน ส่วนอันนี้ เป็นโฟลเดอร์สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ชื่อเหมือนกันแต่อยู่คนละที่ครับ เป็นไอ้สามสามไฟล์นี้ นะฮะ โอเคผม ลบทุกอย่างไปที่ Recycle Bin คราวนี้ ปุ่ม Up กับปุ่ม Backspace อ่าปุ่ม Up ก่อน ผมเปิด โฟลเดอร์ อ่าเปิดโปรแกรม File Explorer นะ ขยายเต็มจอไว้นะครับ ไปดูที่ โฟลเดอร์ Document Folder สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์จะมีนี่อยู่ ตรงนี้ครับ อ้าว ไม่มีปุ่ม Up แล้วเหรอเดี๋ยวนี้อ๋อนี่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 โอเค ถ้า ผม มาถึงตรงนี้แล้วผมอยากจะย้อนกลับไปดู ตรง Document เมื่อกี้ครับที่มีโฟลเดอร์เยอะๆอ่ะ ผมก็กดปุ่ม Up ปุ๊บ อ่าพอ Up ขึ้นมาก็จะเห็นโฟลเดอร์ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป Up คือย้อนกลับโฟลเดอร์ออกมานะฮะก็จะกลับมาตรงนี้ ถ้ากด Up อีกที ก็จะกลับมาตรงนี้ กลับมาที่ไฟล์เลย แล้วก็เขาก็ ติ๊กให้ดูว่าเราออกมาจาก Document นะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Document อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ก็ไปในสอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ทีหนึ่งอ่ากด Up คือย้อนกลับมา ย้อนกลับมา ย้อนกลับมา หรือถ้าเกิดกดเข้าไปเนี่ยอพอกดเข้าไปในโฟลเดอร์ จากหน้าจอนี้นะครับ เข้าไปในโฟลเข้าไปในโฟลเดอร์ Document เนี่ย ท่านดูตรง address ตรงนี้ครับ จะมี this พี ซี document คือตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์ document พอดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์นี้ ตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ จะกดย้อนกลับมาโดยใช้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดย้อนกลับมา ถ้ากดตรงนี้ มันจะกลับมาตรง Document เหมือนกด Up ครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่ในโฟลเดอร์นี้กดนี่เลยครับ ไปที่ This พี ซี มันจะย้อนเหมือนกด up up สองครั้ง ย้อนกลับมาตรงนี้ ตรงที่เห็น Drive และเห็นโฟลเดอร์ทั้งหมดนะฮะ โอเคนะครับ กดกดปุ่มกดเนี่ยไฟล์อ่า File Explorer ปกติผมให้กดตรงนี้ใช่ไหม เป็น Quick Access กดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย Document Picture เนี่ยเข้าไปดู Picture ก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ กด Up ขึ้นมา ปึ๊บ นะก็จะกลับมาโฟลเดอร์นี้ กดเข้าไปใน Document ก็จะมีนี่ กด Up ขึ้นมา โอเคนะครับ อันนี้คือ up นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน Drive มั่งนะครับ ถ้ากดเข้าไปใน Drive D ตรงนี้มันก็จะบอก This พี ซี นะ ตอนนี้คุณอยู่เข้ามาคุณอยู่ใน Drive D ที่ชื่อว่า ทู ที บี Backup นะ ลองเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ตึ๊ดๆก็จะเห็นว่าตอนนี้คุณกำลังดูโฟลเดอร์สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์อยู่ อยู่ใน Drive D อยู่ใน This พี ซี เงี้ย ถ้าผมกดตรง This พี ซี มันจะย้อนกลับมาตรงตรงจุดแรกสุดนะทันนะ อันนี้คือ up คราวนี้ปุ่ม back คืออะไร ปุ่ม back คือการย้อนกลับหน้าจอครับ ย้อนกลับหน้าจอ เช่น ก่อนหน้าที่ผมจะมาหน้านี้ เมื่อกี้ผมอยู่หน้าไหนจำได้ปะเมื่อกี้ผมอยู่หน้าที่เข้าไปในโฟลเดอร์ Drive D นะ Drive D แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์สอนสอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ใช่ไหมแล้วผมกด This พี ซี ย้อนมาเนี่ย มา มา มาดูโฟลเดอร์ตรง This พี ซี ถ้าผมกดปุ่ม back เนี่ย มันจะย้อนกลับไปหน้าจอเมื่อกี้เลย ย้อนกลับหน้าจอนะ จึ๊ก เนี่ย มันจะย้อนกลับหน้าจอ แต่ถ้า up มันจะ up ทีละโฟลเดอร์ จากตรงนี้พอ up มันจะย้อนกลับมาที่โฟลเดอร์ Drive D นี้ จึ๊ก แต่ถ้ากด up อีกทีมันจะย้อนกลับมาที่ This พี ซี จึ๊ก พอถึงตรงนี้มัน up ไม่ได้แล้วครับอ๋อ up อีกที่ได้ กลับมาที่ Desktop อ่ะ กลับมาที่ Desktop นะ แล้วก็สุดแล้ว ย้อนกลับไม่ได้ละอ่าตรงนี้มันจะเป็น Desktop Desktop ก็คือเนี่ยไฟล์โฟลเดอร์ที่วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี This พี ซี เข้าไปดูได้ แต่ Up เนี่ยจะเป็นหน้าจอก่อนหน้า หน้าจอก่อนหน้าที่เราจะมา Desktop คืออะไรครับ คือหน้าจอ This พี ซี ปุ๊บนี่ผมกดย้อนมาก็จะมาที่ This พี ซี นะครับ มันมี back แล้วก็มี forward นะฮะ ย้อนกลับมาหนึ่งหน้า ย้อนย้อนกลับมาหน้าถัดไป แต่ up เนี่ยมันจะ up ทีละหนึ่งโฟลเดอร์ up ย้อนกลับมาเรื่อยๆ นะครับ นี่คือ up กับ back ดังนั้นถ้าเกิดเราสร้าง shortcut มานะครับ มันไม่ได้วิ่งมาปกติเนี่ย ถ้าเราเปิดเปิดโปรแกรม File Explorer แล้วก็ดูไปทีละโฟลเดอร์ พอผมเปิดมาผมกดไปที่อ่า This พี ซี ก่อนเลื่อนลงอ่า This พี ซี แล้วก็เข้าไปที่ Drive D แล้วเข้าไปที่สอนคอมพิวเตอร์ อันนี้คือผมเข้ามาปกติ ตอนผมตอนผม back เนี่ย มันก็ back ย้อนกลับไปปกติทีละหนึ่งหน้า ทีละหนึ่งหน้า ทีละหนึ่งหน้านะตอนนี้ย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว เพราะว่านี่เป็นหน้าแรกที่ที่ผมเปิดเข้ามา คราวนี้ถ้าผมจะมาจาก shortcut ล่ะผมไปที่ This พี ซี ไปที่ Drive D ไปที่สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์นะครับ ตรงนี้นะผมสร้าง shortcut สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ของ This พี ซี ไว้คลิกขวาครับ Send to Desktop ผมสร้าง shortcut ขึ้นมานะครับ แทนที่ผมจะคลิกเปิด File Explorer นะฮะ ผมเปิด shortcut ออกมาเลย เพื่อไปเปิดไอตัวสอนสอนคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในไดซีนะฮะ เออที่อยู่ไดดีนะฮะ ปึ๊บปึ๊บนะพอมาหน้าจอนี้เห็นไหมมันเข้ามันผ่านมาหมดเลยอะ่ะ มันเข้า This พี ซี เข้านี่เข้านี่มาโดยโดยโดยไม่ได้ไม่ได้กดมาทีละหน้าจอ ดังนั้นตรงนี้ผม back ไม่ได้นะ ทันปะมันไม่มีหน้าจอก่อนหน้านี้ ผมกดนี่เนี่ยปุ๊บปุ๊บมันมาหน้านี้เลยอะดังนั้นมัน back ไม่ได้ละ มันไม่มีหน้าจอก่อนหน้า แต่มัน up ได้นะ ก็คือย้อนกลับทีละโฟลเดอร์ จากตรงนี้ย้อนกลับไปดูที่ไอ้สอง ที บี ได้ดีมีอะไรบ้างกด up ขึ้นมา แล้วกด up อีกทีจะกลับไปที่ This พี ซี นะพอพอเรากด up ขึ้นมาทีนึง มันก็จะมีปุ่ม back ขึ้นมาแล้วนะฮะ ผมเปิด shortcut ใหม่นะตึ๊ดตัวนี้ผม back ไม่ได้นะ แต่ผม up ได้นะ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอมามามาที่โฟลเดอร์สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ที่อยู่ใน Drive D นะครับ พอกด up ขึ้นมาปุ๊บมันจะย้อนกลับมาหน้าจอนี้ หน้าจอนี้นะ จากหน้าจอนี้ถ้าเกิดผม up อีกทีมันจะไป This พี ซี ใช่ไหมแต่ถ้าผมกด back ล่ะ มันจะย้อนกลับไปหน้าจอเมื่อกี้ครับ ก็คือหน้าจอที่เป็นที่เป็นโฟลเดอร์สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์อะ back นะครับปุ๊บเข้าใจไหมคือ back เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอก่อนหน้า แต่ up เนี่ยมันจะย้อนทีละหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ก็ใช้นี่เป็นการใช้ปุ่ม up กับปุ่ม back นะครับ แล้วก็ปุ่ม forward ปุ่ม forward ก็ตรงข้ามกับ back อะครับ back มาก็ forward ไป ปุ่มมันก็คืออหน้าจอก่อนหน้า แล้วก็หน้าจอหน้าจอก่อนหน้ายกยกเลิกย้อนไปย้อนมานะครับ back กับ forward ใช้ร่วมกันอ่าแล้วนี่ก็เป็นปุ่ม up งงไหมถ้างงดูอีกที ถ้าดูแล้วงงก็ลองทำดูลองกดดูนะครับแล้วก็ก็จะหายงงไปเอง <laughs> อ่ะอ่ะจบแล้วกันนะครับ เรื่องของ up กับ back นะครับ